สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกระดับช่วยเหลือสนับสนุนช่องและเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในช่วง ห้าหก วันนี้นะครับพอดีไม่สบายนะวันนี้ก็เริ่มดีขึ้น ก็ มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆสมาชิกต่อนะยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกระดับช่วยเหลือสนับสนุนช่องเพิ่มเติมนะครับสำหรับคุณสิงโตธงเทียนด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็สมาชิกระดับช่วยเหลือสนับสนุนช่อง ที่ยัง ติดตามและช่วยเหลืออยู่นะครับขอบคุณมากนะสำหรับคลิปนี้นะเรามาตามต่อกันสำหรับเลข เลขเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูกันผมก็มีคำแนะนำนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังโอเคครับ สำหรับเลข เด่นล่างนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า งวดนี้ได้ตัวอะไรนะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับเลขเด่นล่างของเรามันไม่เข้านะ มันไม่เข้านะครับ แต่ว่าจุดตำแหน่งเข้านะก็คือหนึ่งนะครับมาดูงวดนี้กันนะว่า วันศุกร์ที่สามสิบธันวาคมนะครับก็ เป็นงวดสุดท้ายของปีนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็เฮงๆกันนะครับ ทั้งหมดจะมีด้วยกันเจ็ดสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งก็ได้แปดเก้าศูนย์นะครับก็ไล่มาตามนี้เลยนะครับมีทั้งหมดเจ็ดสูตรแล้วก็จดข้อมูลลงไปตามนี้นะ แล้ว ก็ไล่ลำดับ ไปนะครับศูนย์ถึงเก้าก็ลงข้อมูลให้ตรงนะครับเราจะรู้ว่า เลขที่ชนกันตัวไหนมันมากที่สุดนะครับมันก็จะเป็นตัวเด่นแล้วก็ลองตามลำดับนะครับสำหรับจุดตำแหน่งที่มันมาตัวเดียวอย่างนี้นะครับวันนี้นะก็คือแปดนะครับ เป็นจุดตำแหน่งที่เขามาตลอดนะครับก็มีพลาดไปสองงวด แล้วก็เริ่มมาเข้า นะครับหนึ่งงวดที่ผ่านมานี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะสำหรับ เลขเด่นนะครับก็สองกับสามนะครับเลขรองก็คือสีน้ำเงินนะศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราดูแค่เป็นส่วนประกอบนะเราก็จะมี สูตรเลขต้องห้ามนะครับถือว่าเป็นสูตรที่ดีเด่นเลยนะครับดีมากๆนะครับ มันก็จะเอาส่วนเลขเด่นไปประกอบในการหานะครับมันจะเข้าล็อกกันดีนะครับมันจะดูดีมากๆเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ถ้าร่วมกันนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะแล้วก็มาดูห้า หก เจ็ดก็คือไม่มีข้อมูล นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะผมอธิบายเพิ่มเติมนะ เมื่อเราได้ตามนี้แล้วนะครับเลขเด่นของเราสองกับสามนะครับจุดตำแหน่งที่ ที่มานะครับก็คือแปดนะครับเลขห้า หก เจ็ดตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่ไม่มาหมายความว่าเป็นเลขดับนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้นะผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับห้า หก เจ็ดนะครับก็คือไม่มีข้อมูลนะครับก็เหมือนที่คราวที่แล้วสองไม่มีข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะจะได้เข้าใจสำหรับสมาชิกใหม่นะเห็นไหมครับสองเขาไม่มีข้อมูลนะครับ ก็จะกลายเป็นเลขดับ ไปโดยอัตโนมัตินะครับอย่างงวด งวดที่ออก ศูนย์แปดหกเห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวไล่ลงมาให้ดูก็ได้นะจะได้เข้าใจนะครับ อ่ะขออภัยครับเดี๋ยวมาต่อนะ เมื่อสักครู่นี้พอดีหกผมลืมลืมลบไปนะหกมันมีข้อมูลอยู่นะ อย่างงวดนี้นะสำหรับงวดที่ก่อนๆก็คืออย่างสอง สามมันก็ไม่มีข้อมูลอย่างเงี้ยมันก็คือมันไม่มานะครับเห็นไหมครับ มันไม่มานะยี่ ยี่สิบงวดนะครับเลขดับตรงเนี้ย มันมาอยู่งวดเดียวก็คือมันพลาดไปแค่งวดเดียวเองนะแล้วงวดนี้มันก็คือห้า หก เจ็ดก็คือช่องนี้ นะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ดูนะอธิบายเพิ่มเติมนะห้า หก เจ็ดตรงนี้ไม่มีข้อมูลนะครับมันก็เหมือนกับงวดที่ออกห้าสามนะครับเห็นไหมครับสามตัวนะที่เขาไม่มาเขาก็ไม่มาจริงๆนะครับ งวดนี้ห้า หก เจ็ดเขาไม่มานะครับแล้วจุดตำแหน่งที่มางวดนี้ก็คือแปดนะครับผมจะได้บายตามนี้นะ เลื่อนไปนิดนึงนะ อ่าก็คือแปดเห็นไหมครับ ตำแหน่งที่เขาจะมานะ สิบเอ็ดงวดนะครับจะให้ดูตรงนี้นะเขามาตลอดเลยนะครับสิบเอ็ดงวดต่อเนื่องนะครับไม่พลาดนะ มาพลาดงวดที่ออกหกสี่แล้วก็ศูนย์แปดนะครับแล้วเขาก็กลับมา หนึ่งสี่เริ่มเหมือนเดิมแล้วงวดนี้แปด จะมาไหมนะครับ เป็นจุดตำแหน่งที่เขาจะต้องมาเขาจะมาหรือเปล่านะครับจะมาติดต่อกัน จากหนึ่งสี่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ขอติดตามกันดูนะเดี๋ยวยังไงก็เอาไปประกอบกับเลขต้องห้ามไปดูกันนะ แล้วก็ เลขเด่น นะครับเลขเด่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่งวดติดต่อกันแล้วก็ไปพลาดงวดที่แล้วแล้วงวดนี้จะกลับมาเดินดีไหมนะครับสำหรับสองกับสามนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วผมจะเอาเลขต้องห้ามมาให้ดูมาให้ดูตรงนี้นะ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้พูดไปนะครับก็คือว่า เอาไปเป็นส่วนประกอบ กับเลขต้องห้าม นะครับ อย่างงวดที่ผ่านมาเอาง่ายๆแล้วงวดนี้ก็จะเอาแบบง่ายๆจับง่ายๆเลยนะครับเราจะไม่ไปดูเลขอื่นแล้วนะครับเอาตามนี้เลยนะครับ อย่างงวดที่แล้วนะ หนึ่ง สามเป็นจุดตำแหน่งที่เขาจะต้องมานะครับอ่ะมาดูตรงนี้นะเห็นไหมครับ เป็นจุดตำแหน่งที่จะต้องมาก็คือสีเขียวนะ แล้วเลขต้องห้ามของเรานะครับด้านล่างที่ผมได้บอกไปนะครับหนึ่ง สาม ห้าเนี่ย ก็ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มานะครับ แต่เราเน้นที่หนึ่ง สามเลยแล้วกันนะหนึ่ง สามนะครับแล้วก็เอาไปจับกับแถวด้านบนนะครับ มันก็ออกหนึ่ง สี่แต่การที่ ผมไปจับก็คือแปด หนึ่งนะครับมันพลาดไปตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ไปจับพลาดไปนะครับจริงๆแล้วก็คือหนึ่ง สาม สองตัวนี้เป็นจุดตำแหน่งที่มาก็ไม่ต้องสนใจตัวไหนแล้วนะครับถ้าถ้ามั่นใจนะเราก็เอาไปจับกับด้านบนตามนี้เลย นะครับ แล้วเลขที่เราได้นะครับถ้าเรามั่นใจว่ามีหนึ่งกับสามเอาแค่หนึ่งกับสามนะครับแล้วมาดูสูตร เอ บี นี่สำคัญนะครับ เมื่องวดที่แล้วนี่เข้าเต็มๆเลยนะแต่ว่ามันมีหลายตัวแต่ว่าถ้าเราเอาไป ประกอบกับเลขต้องห้ามเราก็จะรู้เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับที่บอกกันหนึ่ง สามไปจับกับด้านบนนะครับเราก็รู้ว่าหนึ่ง สามดูซิว่าสูตร เอ บี เนี่ยมันจับคู่กันแล้วเนี่ยยังไงมันจะมีตัวออกแน่นอนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ปรากฏว่าหนึ่งกับสามมันมีอะไรบ้างครับ สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม แปด สาม เลขที่จะจะต้องออกในงวดที่แล้วนะมันมีทั้งหมดเนี่ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามตามนี้เลยนะกลุ่มที่หนึ่ง หกตัวกลุ่มที่สอง หกตัวกลุ่มที่สาม หนึ่งตัวปรากฏว่ามันเอากลุ่มที่หนึ่งเป็นกลุ่มที่ออกมากที่สุดก็เรียงตามลำดับไปที่ผมได้อธิบายนะ ก็ปรากฏว่ามันออก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งกับสามถ้าเขามาอย่างอย่างงวดที่แล้วมันมาจริงๆนะครับจุดตำแหน่งมันก็มีอยู่แค่นี้เอง นะครับแต่ ผมไปเน้นที่แปด หนึ่งมันมาตรง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ นะครับตรงนี้ก็คุณขึ้นอยู่กับเพื่อนๆและสมาชิกจะเลือกนำไปใช้นะไม่จำเป็นจะต้องตามผมก็ได้นะครับ อ่ะอย่างงวดนี้นะครับงวดที่จะถึงงวดสุดท้ายนี้นะวันศุกร์ที่สามสิบธันวาคมหกห้า จุดตำแหน่ง นะครับเพื่อนๆก็สมาชิกก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่มาตรงนี้นะแล้วงวดนี้ก็คือไม่ใช่สี่หลักแล้วนะเพิ่มเติมนะ อย่างวันนี้เราใช้แนวทางสี่หลักแต่งวดนี้เราใช้แนวทางหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหลักนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับที่บอกว่าเขาได้คู่ก็ได้ตลอดนะผมทำย้อนหลังไปทั้งหมดผมได้อธิบายไปแล้วนะแต่อธิบายเพิ่มเติมให้นะ ทั้งปีนะครับตั้งแต่ออก ตั้งแต่ออกเก้าสิบสองนะครับแต่ว่า ผมให้ดูตั้งแต่ทำห้าสามตัวอย่างมานะครับ ผมชี้เลยแล้วกันนะครับเห็นไหมครับเขามีตัวออก มีตัวออกทุกงวดยก ยกเว้นตรงนี้ที่ผมทำแดงๆไว้คือ ตัวปกตินะครับมันก็จะมีตามเท่าที่เห็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้างวดนี้ก็คือหกหลักเขาจะมีตัวเพิ่มมาอีกนะครับทำให้เราจะต้อง คิดมากขึ้นนะครับเพราะว่าตัวมันเพิ่มขึ้นนะ มาดูต่อไปครับ งวดนี้ก็มีตัวออกเห็นไหมครับ เจ็ดห้าอ่าวันนี้ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์วันนี้หกสี่วันนี้ศูนย์แปดงวดที่แล้วหนึ่งสี่สี่หนึ่งเห็นไหมครับตามนี้เลยนะแต่งวดนี้ยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวรอสรุปทีเดียวนะครับถือว่าช่วยได้มากเลยแล้วผมก็จะบอกได้ว่า งวดนี้ก็เป็นใจกับเรานะครับเพราะว่าสี่ แนวทางสี่หลักห้าหลักเขาจะมีตัวออกตามนี้ให้เรา นะครับแต่ถ้าหกหลักมันจะเพิ่มเติมไปอีกแต่ผมยังไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็ถือว่าเรายังโชคดีอยู่นะครับงวดนี้เราได้ห้าหลักนะครับแล้วข้อมูลห้าหลัก มันจะมีตัวออกนี่ผมทำเลขห้าไว้ก็คือห้าหลักเห็นไหมครับมีตัวออกให้นะห้าหลักก็คือมีตัวออกให้ เห็นไหมครับ วันนี้ก็มีห้าหลักมีตัวออกให้นะครับ เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับว่าเราจะมีตัวออกแน่นอนนะครับ สำหรับงวดนี้ นะครับเดี๋ยวเราไงรอสรุปอีกทีแล้วกันนะครับงวดนี้ก็ดูเลข เด่นนะครับเลขเด่นและ เลขเด่นและจุดตำแหน่งที่มาก่อนนะครับมันก็จะเป็นไปตามนี้ตลอดเลยนะครับ ห้า หกก็อยู่ในตำแหน่งที่มันดับมันไม่มานะครับ เรามาลุ้นกันนะแต่คิดว่าเพื่อนๆก็คงจะพอจะรู้แนวทางกันแล้วนะครับอย่างสองกับสามนะครับ เห็นไหมครับสามไม่มาเลขเด่นเหลือสองตัวเดียวนะครับแล้วแปดอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มานะครับ อ่าขอขออภัยครับแปดอยู่ในตำแหน่งที่มานะ <coughs> ขออภัยครับ แปดอยู่ในตำแหน่งที่มานะเห็นไหมครับโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แต่เราจะต้องไปดูสูตร เอ บี ก่อนนะครับว่า แปด มันมีไปจับกับสองไหมหรือว่าไปจับกับอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพราะว่าสูตร เอ บี นี่ถือเป็นสูตรที่ใช้ได้นะครับอย่างสรุปเนี่ยเห็นไหมครับตามนี้เลยนะ แล้วห้าหลักวันนี้ก็จะมีแบบนี้เลยตามนี้เลย นะครับ ดูซิว่า จุดตำแหน่งแปดเนี่ย มันจะต้องไม่จับกับด้านบนนะมันจะต้องไม่จับกับหนึ่งกับสี่มันจะต้องมาจับกับด้านล่างนะครับ เดี๋ยวดูกันตอนสรุปนะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับแนวทาง เลขต้องห้ามสองตัวบนยังไงเดี๋ยวผมจะเอาลง ให้สมาชิกได้ดูนะครับต่อจากนี้นะครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะสวัสดีครับ